เพียงไม่กี่วันที่ผ่านมาการค้นพบอันน่าตกใจได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งระบบรักษาความปลอดภัยใต้ดินของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นนชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาเครือข่ายอุโมงค์ขนาดใหญ่ถูกเปิดเผยไม่ใช่แค่หนึ่งไม่ใช่สองแต่เป็นอุโมงค์ลับถึง 37 แห่ง มีความยาวรวมสูงสุดถึง 400 กิโลเมตร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวเกี่ยว กับการลักลอบขนสินค้าแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรใต้ดินที่สมบูรณ์แบบซึ่งสร้างขึ้นภายในระยะเวลา 10 ปีโดยไม่มีใครรู้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากรายละเอียดอันแปลกประหลาดในหมู่บ้านเล็กๆยากจนแห่งหนึ่งในจังหวัดซาไกทางตะวันออกของประเทศไทยตำรวจพบชาวนาคนหนึ่งมีเงินสด 50 ล้านถ้วยอยู่ในบ้านสำหรับคนทำนาและเลี้ยงวัวเพียงไม่กี่ตัวเงินจำนวนนี้เป็นไปไม่ได้เมื่อถูกสอบสวนเขาสารภาพอย่างสั่นสะท้านว่าเขาได้ให้เช่าที่ดิน หลังบ้านแก่กลุ่มคนแปลกหน้า พวกเขาเรียกตัวเองว่าคนขุดบ่อน้ำเพื่อแลกกับเงิน 3 ล้านถ้วยต่อปี แต่เรื่องราวไม่ได้ง่ายอย่างนั้น หน่วยรบพิเศษชายแดนไทย จึงเริ่มปฏิบัติการเฝ้าระวังทันทีด้วยกล้องถ่ายภาพความร้อนและเซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นสะเทือนพวกเขาตรวจพบกิจกรรมใต้ดินที่ผิดปกติไม่ใช่การขุดบ่อน้ำแบบสั่นเล็กน้อยแต่เป็นการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบที่กินเวลาตลอดทั้งคืนเวลา 2:30 น.ของวันที่ 12 ทีมจู่โจมซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ 50 นายได้ถูกส่งตัวไปพวกเขาพังประตูและรีบวิ่งเข้าไปในบ้านสิ่งที่พบทำให้ทุกคนประหลาดใจในห้องใต้ดินที่ปลอมตัวเป็นยุ้งฉางมีประตูเหล็กหนา 5 สมซ่อนตัวอยู่อย่างสมบูรณ์แบบด้านหลังมีบันไดคอนกรีตที่จมลง ลึกลงไป 40 เมตรไม่ใช่ บ่อน้ำนี่คือทางเข้าอุโมงค์ที่สมบูรณ์กว้าง 3 เมตรสูง 2 5 เมตรปกคลุมด้วยคอนกรีตอย่างแน่นหนามีไฟเล็ดตามเพดานระบบระบายอากาศที่ทันสมัยและแม้แต่รางรถไฟขนาดเล็กที่วิ่งไปตามพื้นอุโมงค์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นอุโมงค์นี้ทอดยาว 15 กิโลเมตรข้ามพรมแดนและเชื่อมต่อโดยตรงกับโกดังลับในกัมพูชาเมื่อหน่วยรบพิเศษเข้าไปลึกขึ้น พวกเขาได้เห็นเหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อตลอดแนวอุโมงค์ทุกๆ 2 กิโลเมตรจะมีสถานีพักคอยสถานีเหล่านี้ไม่ธรรมดามีโต๊ะและเก้าอี้แผงขายอาหารห้องน้ำหรือแม้แต่ห้องนอนที่ล้อมรอบด้วยป่าไผ่นี่คือระบบขนส่งแบบมืออาชีพที่ออกแบบมาเพื่อให้บริการอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงบนรางรถไฟขนาดเล็กพวกเขาพบรถบรรทุกสินค้าบรรจุกระสอบขนสัตว์สีขาวภายในมียาบ้าคริสตัล 2 ตันครึ่งมูลค่าประมาณ 150 ล้านดอลลาร์ในตลาดต่างประเทศ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเมื่อหน่วยข่าวกรองของไทยขยายการสืบสวนไปตามแนวชายแดน 800 กิโลเมตร พวกเขาค้นพบอุโมงค์ที่คล้ายกันอีก 36 แห่งบางแห่งเชื่อมต่อจังหวัดสระแก้ว สุรินทร์เสอศรีสะเกษ และบางแห่งขยายไปไกลถึงจังหวัดอุบลราชธานีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือสุด เครือข่ายทั้งหมดมีความยาวถึง 400 กิโลเมตร ซึ่งไม่ใช่งานขนาดเล็กของผู้ค้ายาเสพติดสมัครเล่น แต่เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ใช้เงินลงทุน 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใช้เวลาก่อสร้าง 10 ปี ตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2568 ตามรายงานข่าวกรองในแต่ละปี ระบบอุโมงค์นี้ขนส่งยาเสพติดหลากหลายชนิดอย่างน้อย 1,000 ตัน รวมถึงเฮโรอีน เมแทมเฟตามีน เฟนทานิล และโคเคน นอกจากนี้ยังมีผู้อพยพผิดกฎหมาย 5,000 คนทองคำลักลอบนำเข้า 50 ตัน และอาวุธปืนทุกชนิด 10,000 กระบอก ตั้งแต่ปืน AK-47 ปืนพกกล็อก ไปจนถึงปืนไรเฟิลซุ่มยิง กำไรโดยประมาณของเครือข่ายนี้สูงถึง 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ตัวเลขที่น่าตกใจนี้อธิบายได้ว่าทำไมตำรวจไทยจึงยึดยาเสพติดได้เพียง 10 ตันต่อปี ในขณะที่มีการลักลอบเข้าประเทศประมาณ 100 ตัน ส่วนที่เหลืออีก 90 ตัน เดินทางผ่านเส้นทางใต้ดิน โดยไม่มีใครสามารถตรวจจับได้ เรามาติดตามความคืบหน้าที่น่าตกใจกันตอนนี้ แต่ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโออัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์คำถามสำคัญที่สุดที่หน่วยข่าวกรองกำลังถามคือใครเป็นผู้สร้างเครือข่ายขนาดยักษ์นี้คำตอบไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรือในกัมพูชา แต่มันมาจากเม็กซิโก แก๊งค้ายาเสพติดชื่อดังอย่างซินาโลอาและจาลิสโก New Generation ได้ขยายการดำเนินงาน มายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ต้นทศวรรษ 2010 พวกเขาไม่ได้สร้างมันเอง พวกเขาจ้างวิศวกรชั้นนำจากจีน ซึ่งมีประสบการณ์ในการสร้างระบบรถไฟใต้ดินในปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ และเซินเจิ้น พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจธรณีวิทยา รู้วิธีขุดอุโมงค์ผ่านดินเหนียว หินปูน และชั้นหินอุ้มน้ำโดยไม่ทำให้เกิด การพังทลาย คนงานถูกจ้างมาจากเมียนมา ลาว และภูมิภาคยากจนของกัมพูชา พวกเขาได้รับเงินเดือนสูงประมาณ 500 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ซึ่งสูงกว่าค่าจ้างเฉลี่ยถึง 5 เท่า แต่มีเงื่อนไขหนึ่งคือ พวกเขาต้องทำงานอย่างลับๆ อาศัยอยู่ในค่ายใต้ดินชั่วคราว โดยไม่มีการติดต่อกับภายนอก หลังจากโครงการเสร็จสมบูรณ์ คนงานเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็หายตัวไปจากข้อมูลของผู้สืบสวน หลายคนถูกเซลล์ปิดปากอย่างเท้าเพื่อปกปิดความลับ มีเพียงผู้โชคดีเพียง ไม่กี่คนเท่านั้นที่หลบหนีออกมา และให้ข้อมูลแก่ตำรวจ กระบวนการก่อสร้างอุโมงค์แต่ละแห่งใช้เวลาประมาณ 12 ถึง 18 เดือน เครื่องเจาะอุโมงค์ TBM ถูกลักลอบนำเข้ามา โดยแอบอ้างว่าเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างโยธา ทุกคืนตั้งแต่เวลา 22 น ถึง 050 น เครื่องเจาะจะทำงานอย่างต่อเนื่อง เสียงดังถูกกลบด้วยเครื่องปั่นไฟและชั้นกัน เสียงดินที่ขุดขึ้นมาถูกส่งคืนโดยรถบรรทุกขนาดเล็ก กระจายอยู่ทั่วชนบทเหมือนหลุมฝังกลบ โดยไม่มีสัญญาณเตือนภัยใด ๆ ต่อหน่วยงานท้องถิ่น หนึ่งในรายละเอียดที่น่าตกใจที่สุด คืออุโมงค์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้น ตรงจากจุด A ไปยังจุด B เท่านั้น แต่ยังมีโครงสร้างที่ซับซ้อนเหมือนเขาวงโคตรบางอุโมงค์มีทางแยก 3 ทางและ 4 ทาง เชื่อมต่อไปยังลาวหรือแม้แต่เมียนมา บางอุโมงค์มีโกดังใต้ดินขนาดหลายร้อยตารางเมตร บรรจุยาเสพติดเพียง พอที่จะส่งไปยังตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเป็นเวลา 6 เดือน เมื่อคณะทำงานจัดทำแผนที่ระบบทั้งหมดเป็น 3 มิติ พวกเขาจึงตระหนักว่านี่ไม่ใช่เครือข่ายอุโมงค์แต่นี่คือเมืองใต้ดินที่สมบูรณ์อย่างไรก็ตาม การทำลายอุโมงค์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้วัตถุระเบิด เนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะทำให้บ้านที่อยู่ด้านบนพังทลาย วิศวกรทหารต้องเจาะรูหลายร้อยรูจากพื้นดิน จากนั้นจึงปั๊มคอนกรีตเพื่อถมในแต่ละส่วน อุโมงค์แต่ละแห่งมีความยาว 15 กิโลเมตร ต้องใช้จุดเจาะประมาณ 300 จุด งานนี้ใช้เวลาต่อเนื่อง 6 เดือน และมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่เป็นปฏิบัติการทำลายอุโมงค์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในระหว่างกระบวนการอุโมงค์เกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวขึ้น เมื่อทีมวิศวกรกำลังสูบคอนกรีตเข้าไปในอุโมงค์ที่ 28 ในจังหวัดสุรินทร์พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากภายใน กล้องถ่ายภาพความร้อนยืนยันว่ามีคน 200 คนติดอยู่ใต้ดิน พวกเขาเป็นผู้ค้ายาเสพติดที่กำลังเดินทางจากกัมพูชามายังประเทศไทย แต่ทางออกของพวกเขาถูกปิดกั้นอย่างกระทันหัน ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ และไม่มีออกซิเจนเพียงพอ ระยะเวลารอดชีวิตของพวกเขาถูกวัดเป็นชั่วโมง รัฐบาลไทยจำเป็นต้องระดมทีมกู้ภัยในทะเลสาบมืออาชีพ ผู้เข้าร่วมในการช่วยเหลือทีมฟุตบอลเยาวชนที่ติดอยู่ในน้ำท่วมในปี 2561 พวกเขาได้เจาะรูช่วยเหลือกว้าง 1-2 เมตร ยาว 40 เมตร ในแนวดิ่งจากพื้นดินลงสู่อุโมงค์กระบวนการเจาะใช้เวลาต่อเนื่อง 20 ชั่วโมง เมื่อเปิดรูอากาศในอุโมงค์ก็ยิ่งอบอ้าวมากขึ้น มีผู้รอดชีวิต 150 คน แต่ขาดอากาศหายใจ 50 คน นี่เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดในประเทศไทย ผู้รอดชีวิตกล่าวว่าพวกเขาได้รับการว่าจ้างในราคา 1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อการเดินทาง พวกเขาไม่รู้เลยว่าระบบทั้งหมดมีขนาดใหญ่เพียงใด พวกเขาเพียงแค่ทำตามคำสั่ง ขนสินค้าจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเก็บเงินและกลับบ้าน หลายคนทำงานนี้มา 2 หรือ 3 ปี โดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังมีส่วนร่วมในเครือข่ายอาชญากรข้ามชาติที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์หลังจากค้นพบและทำลายอุโมงค์ 37 แห่งเจ้าหน้าที่สืบสวน เชื่อว่านี่ไม่ใช่ทั้งหมด ภาพจากดาวเทียมพายุจากสหรัฐอเมริกาแสดงให้เห็นว่ายังมีอย่างน้อย 5 แห่งที่มีกิจกรรมการขุดค้นที่ผิดปกติตามแนวชายแดน หนึ่งในสถานที่ที่น่าสงสัยที่สุดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 600 กิโลเมตร พื้นที่นี้เป็นภูเขาที่มีประชากรเบาบางและควบคุมได้ยากเวลา 35 โน ของวันที่ 20 หน่วยลาดตระเวนชายแดนตรวจพบแสงวาบจากบ้านร้างกลางป่า ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ พวกเขาได้ยินเสียงเครื่องจักรกระดังมาจากใต้ดิน หน่วยรบพิเศษจึงถูกเรียกตัวไปทันทีเฮดได้บุคคลและพบอุโมงค์ที่กำลังก่อสร้าง อุโมงค์นี้แตกต่างจากอุโมงค์เดิมที่มีความยาว 15 กิโลเมตร อุโมงค์นี้ได้รับการออกแบบให้มีความยาว 30 กิโลเมตรเชื่อมต่อโดยตรงจากจังหวัดอุบลราชธานีของไทยไปยังเขตชานเมืองของเมืองหลวงพนมเปญของกัมพูชาหากสร้างเสร็จ อุโมงค์นี้จะเป็นเส้นทางขนส่งที่เร็วที่สุดโดยผ่านด่านตรวจชายแดนทั้งหมดและนำสินค้าลักลอบเข้าเมืองใหญ่ได้โดยตรงนอตที่เกิดเหตุตำรวจได้จับกลุ่มวิศวกรและคนงาน 23 คน ซึ่งรวมถึงชาวจีน 5 คนชาวเมียนมา 12 คนชาวลาว 4 คนและชาวกัมพูชา 2 คน พวกเขากำลังปฏิบัติการเครื่องเจาะอุโมงค์ TBM จำนวน 3 เครื่องมูลค่าเครื่องละ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เครื่องจักรเหล่านี้ถูกลักลอบนำเข้าผ่านท่าเรือสีหาวิวของกัมพูชาโดยแอบอ้างว่าเป็นอุปกรณ์ทำเหมือง วิศวกรชาวจีนคนหนึ่งกล่าวว่าโครงการนี้เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม 2567 และมีกำหนดแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม 2568 หากไม่พบ อุโมงค์นี้น่าจะเปิดใช้งานได้ภายใน 3 เดือน สิ่งที่ทีมสอบสวนพบในอุโมงค์นั้นน่าตกใจยิ่งกว่า นอกจากระบบไฟเลดและสายไฟแล้ว อุโมงค์นี้ยังติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว และแม้แต่ระบบป้องกันภัยอัตโนมัติอีกด้วย จุดเปลี่ยนมีประตูเหล็กหนา 10 เซนติเมตรที่สามารถปิดได้ในกรณีฉุกเฉินทำให้แต่ละส่วนของอุโมงค์กลายเป็นป้อมปราการที่โดดเดี่ยว นี่ไม่ใช่เพียงเส้นทางขนส่งสินค้าผิดกฎหมาย แต่เป็นโครงสร้างทางทหารที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการโจมตีใด ๆ ระหว่างการตรวจค้นโกดังที่ทางเข้าอุโมงค์ในกัมพูชากองกำลังผสมของทั้งสองประเทศได้ ยึดยาเสพติดชนิดต่างๆ ได้มากกว่า 30 ตันปืนอัก47 2,000 กระบอก ปืนพก 500 กระบอก ปืนไรเฟิลซุ่มยิง 100 กระบอก และกระสุนจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีทองคำแท่งไม่ทราบแหล่งที่มาอีก 25 ตัน มูลค่าประมาณ 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่เป็นการยึดครั้งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์การลักลอบขนสินค้าข้ามชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากคำกล่าวของผู้ที่ถูกจับกุม เครือข่ายนี้ไม่เพียง แต่ให้บริการแก่กลุ่มค้ายาในเม็กซิโกเท่านั้น แต่ยังถูกใช้โดยองค์กรค้ามนุษย์อีกด้วย จากประเทศจีน แก๊งค้าอาวุธจากตะวันออกกลาง และแม้แต่กลุ่มก่อการร้ายบางกลุ่มกำลังพยายามแทรกซึมเข้ามาในภูมิภาคนี้ ระบบนี้มีวัตถุประสงค์อเนกประสงค์ที่ตอบสนองความต้องการของทุกคนที่ยินดีจ่าย ค่าใช้จ่ายในการขนส่งแต่ละครั้งมีตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้าและระยะทาง ด้วยจำนวนการเดินทางหลายร้อยเที่ยวต่อเดือนกำไรที่เครือข่ายนี้สร้างขึ้นนั้น สูงเกินจินตนาการปัจจุบันทางการไทยและกัมพูชากำลังทำงานอย่างใกล้ชิด เพื่อติดตามตรวจสอบชายแดนทั้งหมด 800 กิโลเมตร พวกเขาใช้เทคโนโลยีเรดาร์เจาะพื้นดิน GPI เพื่อสแกนแต่ละส่วน เพื่อค้นหาร่องรอยของอุโมงค์ที่ยังหลงเหลืออยู่ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอาจมีอุโมงค์อีก 10 ถึง 15 แห่งที่ยังไม่ถูกค้นพบหากเป็นจริง ความยาวที่แท้จริงของเครือข่ายนี้อาจสูงถึงหอย หรือแม้กระทั่ง 700 กิโลเมตร นี่จะเป็นระบบค้ายาเสพติดใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหนือกว่าอุโมงค์ยาเสพติดที่เชื่อมระหว่างเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกาเสียอีก เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอาชญากรรมเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความซับซ้อน และความมุ่งมั่นขององค์กรค้ายาเสพติดระหว่างประเทศ พวกเขายินดีลงทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์สร้างขึ้นภายใน 10 ปีเพียงเพื่อสร้างเส้นทางลับที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือแม้ว่าจะมีอุโมงค์ถึง 37 แห่งถูกทำลายไปแล้วแต่ไม่มีใครกล้าที่จะมั่นใจว่านี่คือทั้งหมดใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจจะมีอุโมงค์อีกหลายสิบแห่งหรืออาจจะหลายร้อยแห่งที่ยังคงดำเนินการอย่างเงียบๆขนส่งยาเสพติดอาวุธและผู้คนทุกวันขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่องเพื่อรับข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดของโลกอย่าลืมเปิดเสียงกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอต่อไป